สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเป็น ลายผงขัดออโรรานะคะ แบบนี้ เริ่มแบบนี้เนาะเห็นกำลังฮิตกัน ก็เลยมาลองทำดูนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะมันก็จะมีเป็นผงออโรรานะคะ ก็จะมีหลายตัวหลายยี่ห้อเลย ไปลองซื้อกันมาดูนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแผ่นฟิล์มนะคะแผ่นฟิล์มมันก็จะมีหลายสีเลย เห็นไหม อันนี้ซื้อมาเป็นกล่องแบบสีรุ้งก็มี มันจะเป็นแบบโปร่งแสงนิดๆนะคะ วันนี้จะใช้เป็นสีชมพูนะคะ ลองทำสีชมพูให้ดู ตัดมาแล้วจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ แบบนี้ วัดไซส์แล้วก็ มาทาบดู เราจะไม่ใช้แบบเต็ม เล็บเลยนะคะ จะใช้แค่แบบเป็นส่วนที่แบบ นิดนึงอยู่ตรงกลางเนาะ เดี๋ยวจะติดให้ดู นะคะ อันดับแรกเลยก็ ขัดผงก่อน ก็จะลงเป็น top coat แบบ อบแล้วแห้งเลยอะค่ะ แบบไม่ต้องเช็ด ทาลงไปก่อน แล้วก็เข้าอบ 10-15 วินาทีนะคะ อย่าอบนานกว่านั้นนะคะ ถ้าอบนานกว่านั้นมันจะขัดผงแล้วไม่ติด เดี๋ยวจะใช้เป็นสีชมพูเนาะ โอเค แล้วก็มาขัดผงรอบแรกกันก่อนนะคะ อบเสร็จแล้วเมื่อกี้10 วิเนาะ แล้วก็ขัดเลย นี่ค่ะ มันก็จะ เงาอยู่ระดับหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็มาลงกาวเจลค่ะ เพื่อที่จะติดแผ่นฟิล์ม แผ่นฟิล์มที่เราตัดไว้นะคะ แล้วก็ติดลงไป เห็นไหมคะว่าเราไม่ได้ตัดเขาเต็มๆเลยนะคะ เราตัดเขาแค่แบบ ส่วนที่อยู่ตรงกลาง ส่วนขอบๆเนี่ยเราจะเหลือไว้ เห็นไหมคะ เราจะเหลือไว้อยู่ อย่างที่เคยสอนวิธีการตัดกระดาษลงไปนะคะ เพื่อที่ไม่ให้มันเด้ง ขึ้นเนาะ แล้วก็จะ คลิปตรงขอบเขาด้วยอะค่ะ ขอบกระดาษ เพราะเวลาเราวางลงไปแล้วมันจะได้เรียบ ไปกับผิวเลย โอเคค่ะนี่ค่ะแล้วเราก็เอาเข้าอบได้เลยนะคะ อบ 30 วินะคะ ค่ะพอเราอบเสร็จแล้วเราก็มาลง top อีกรอบนึงเพื่อที่จะขัดผงอีกรอบนะคะ ลง top แบบไม่ต้องเช็ดลงไป ค่ะแล้วเราก็ คว่ำเขานิดนึงนะคะ นับ1ถึง5เพื่อให้มันลงมาเพื่อให้เจลมันลงมาครอบเล็บทั้งหมดเลยนะคะ ให้มันเรียบไปเลยจะได้ไม่ขรุขระเนาะ แล้วก็เข้าอบ10วินะคะ แล้วเราก็ขัดผงอีกรอบนึงค่ะ แล้วก็ลง top coat ได้เลย ค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็จะเงาเล่นไฟ แล้วก็เข้าอบนะคะ ต่อไป ก็จะวิบวับวิบวับแบบนี้ กล้องมันไม่โฟกัสเลย โอเค ลองไปทำกันดูนะคะ